ที่นี่คือสยุมภูวนาถนะคะ ที่กาฐมาณฑุ เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของทางที่เนปาลเลยนะคะ ของประเทศเนปาล เป็นมหาเจดีย์ ที่ใหญ่อันดับ2อันดับแรกก็คือที่เมื่อวานไปมาคือโพธินาถ นี่เป็นกงล้อสถิต เป็นกงล้อที่ น่าจะอยู่ล้อมบริเวณรอบเจดีย์เลยค่ะ ทุกคนที่มานะคะก็จะมีการเวียนทักษิณาวัตรนะคะล้อมเจดีย์แล้วก็หมุนกงล้อไปด้วยเพราะด้วยความเชื่อว่าการที่เราได้หมุนกงล้อนะคะเปรียบเสมือนเราได้ท่องมนต์ นะคะ1จบ ซึ่งก็ความหมายว่าถ้ามีกงล้อมากกว่านั่นก็คือนับไปนะคะว่ากี่จบ ก็ถือว่าจะเป็นมงคลอย่างยิ่งเลย ที่นี่จะเต็มไปด้วยพระสถูปเยอะมากนะคะ กลิ่นอายของพระสถูปนี่เต็มไปหมดเลยค่ะสวยงามมากเลยค่ะ นี่เลยอันนี้ เห็นแล้วแบบโอเคเลยนี่เป็นพระสถูปแห่งมินิดอลนะคะเป็นแห่งเป็นพระสถูป เรียกว่าเป็น พระสถูปแห่งอายรัตอา อะไรนะ <laughs> อายตนะทั้ง6นะคะก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เป็นหนึ่งในพระสถูปของ เนปาลวัชรยานโทษทีวัชรยาน นะคะ ด้านบนก็จะเป็นนี่เลยองค์ประธานสยุมภูวนาถนะคะเชื่อมต่อกับศูนย์กลางจักรวาลนะคะ สวยงามมาก ใครที่มาเนปาลไม่ได้มาเช็คอินที่นี่ถือว่าคุณมาไม่ถึงนะคะต้องมาจริงๆเลยค่ะ แล้วก็ต้องมากับ น้องไกด์คนนี้ค่ะ น้องอาบินค่ะ
อาบินทั้งวันเลย
เป็นน้องที่น่ารักมากนะคะ นี่ก็ <laughs> เย็นเดย์นี่มีมาตลอดเลยนะคะ โอเค นะคะเราก็จะเห็นกลิ่นอายบรรยากาศการบูชาไหว้พระถวายสักการะบูชานะคะในรูปแบบทั้งแบบ มีแนวฮินดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นพระวัชราจารย์ปะ วัชราจารย์วันนี้จะเป็นแบบแนววัชรยานเลยนะคะ นี่จะเป็นการถวายด้วยเครื่องบูชา โอ้นี่ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะเราได้เห็นพิธีการถวายบูชาไฟ แล้วก็นี่เลยค่ะอัฐมงคลการถวายด้วยเครื่องมงคลทั้ง8ทั้ง7ค่ะโทษทีค่ะก็จะเป็นถวายเครื่องดนตรีถวายน้ำ ไปดูกัน นี่เห็นไหมคะจะเห็นมีการถวายเครื่องดนตรีถวายน้ำถวายดอกไม้ถวายของหอม สวยงามมากๆสวยงามมากๆนะข้างๆก็จะมีการจุดประทีป เป็นการถวายด้วยบูชาด้วยไฟ นี่ค่ะพระอาทิตย์นี่คือเรียกว่าจะกึ่งกลางแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นเวลาใกล้เที่ยงแล้วค่ะสำหรับเมืองเนปาล อากาศไม่ได้ดูร้อนมากนะคะ แต่แสงแดดที่แผดเผาอะค่ะ โอเค มาที่นี่ได้เรียนรู้ในเรื่องของกลิ่นอายของพระสถูปในหลายรูปลักษณ์มากๆ ก็ได้เห็นงานจริงนะคะ ท่านใดที่มีโอกาสมาเยือนเนปาลนะคะ ก็ลองมาซึมซับนะคะ บรรยากาศกลิ่นอายนะคะ แล้วก็เรื่องของวิถีแห่งความศรัทธา เดี๋ยวเรามาดูนะคะ นี่เขาจะมีการบูชาถวายประทีปหรือว่าถ้าเป็นทางของวัชรยานก็คือบูชาด้วยถวายด้วยไฟนะคะ แสงนะคะ ถวายด้วยแสง โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะรอเอาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามคลิปถัดไปนะคะ ติดตามกันต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ เรายังอยู่เนปาลกาฐมาณฑุอยู่นะคะ วิถีแห่งเนปาลค่ะ